ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเกิดขึ้นจากหลากหลายสาเหตุค่ะ หลักๆเลยคือพฤติกรรมของมนุษย์ แม้กระทั่งบนท้องถนนในการใช้ชีวิตประจำวัน เราก็ก่อให้เกิดมลพิษได้ นั่นก็คือการเผาไหม้จากท่อไอเสียจากรถ ที่ผู้คนใช้สัญจรไปมาค่ะ มลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ของระบบเชื้อเพลิงของรถยนต์ในระบบดีเซล ขึ้นไปบนอากาศก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปสู่แหล่งน้ำตกตะกอนสู่ผืนดินก็ก่อให้เกิดมลภาวะส่งผลต่อระบบนิเวศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์และสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย วันนี้รายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมค่ะ พามาดูเกี่ยวกับมาตรการขจัดควันดำในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกฎหมายที่มีผลบังคับใช้เป็นอย่างไรติดตามกันได้ในรายการวันนี้ค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าควันดำจากท่อไอเสียรถยนต์โดยเฉพาะรถบรรทุก รถโดยสารหรือแม้แต่รถยนต์ดีเซลทั่วไปที่ใช้งานมานาน มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยตรงของประชาชน เป็นต้นเหตุของการเกิดโรคทางระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคถุงลมโป่งพอง โรคผิวหนัง โรคเยื่อบุตาอักเสบ รวมไปถึงโรคมะเร็ง และปัญหาหลักอีกประการคือสารพิษที่อยู่ในควันดำ เป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจก อันส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งนับเป็นปัญหาระดับโลกในปัจจุบัน ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาควันดำในประเทศไทย ได้แก่กรมการขนส่งทางบก กรมควบคุมมลพิษ กรุงเทพมหานคร และกองบังคับการตำรวจจราจร ซึ่งผนึกกำลังการเพื่อขานรับนโยบายของรัฐบาล ในการดำเนินมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะการตรวจจับและระงับการใช้ยานพาหนะที่ปล่อยควันดำเกินมาตรฐาน ทั้งรถยนต์ส่วนบุคคล รถบรรทุก และรถโดยสารประจำทางที่เป็นของหน่วยงานรัฐ และรถร่วมบริการ ผ่านการปรับปรุงการบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก และพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติอย่างเข้มข้น ส่วนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหน่วยงานหลักๆที่ดำเนินมาตรการขจัดควันดำได้แก่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชและทุกสถานีตำรวจในพื้นที่เพื่อให้การจราจรบนท้องถนนเป็นการจราจรที่สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหน่วยงานแรกที่เราจะไปพูดคุยในวันนี้คือสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
จากปัญหาที่เรากล่าวไปนะคะ เกี่ยวกับปัญหาด้านของมลพิษ ซึ่งเกิดจากควันดำของรถค่ะ วันนี้เราลงพื้นที่มาพูดคุยกับท่านขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ว่าสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช เรามีมาตรการอย่างไร ในการร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม ภายใต้มาตรการการขจัดควันดำค่ะ สวัสดีค่ะท่านขนส่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงพื้นที่มาเพื่อพูดคุยกับท่านขนส่งจังหวัดค่ะ
ค่ะ
ควันดำเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่จะสร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมของเราเลยนะคะ
ใช่
ทั้งอากาศทั้งน้ำทั้งดิน
ค่ะ
ขนส่งจังหวัดของเราค่ะ มีนโยบายในการดูแลเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของเรื่องควันดำนะคะ ก็ถือว่าเป็นนโยบายของกรมการขนส่งทางบกนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะทางกรมเรานะคะก็ได้ตระหนักนะคะในเรื่องของปัญหามลพิษนะคะจากอากาศทางอากาศของยานพาหนะนะคะ ซึ่งถือว่าโดยเฉพาะควันดำจากรถยนต์ดีเซลนะคะซึ่งเป็น ควันดำจากรถยนต์ดีเซลเนี่ยจะถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะของฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะในส่วนนี้ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักแล้วก็เป็นมาตรการเชิงรุกนะคะในการที่จะลดปัญหาแล้วก็ขจัดปัญหาจากควันดำจากยานพาหนะนะคะซึ่งทางกรมนะคะก็ก็ไม่ก็พยายามให้ทางมีการให้ทุกสำนักงานนะคะก็ดำเนินการในเรื่องนี้ก็คือเพื่อที่จะลดปริมาณควันดำจากยานพาหนะนะคะให้อยู่ในระดับที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็เราก็ใช้ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะคะก็กรณีที่รถที่มีควันดำนะคะเกินกว่าที่กำหนดนะคะก็จะมีการปรับนะคะของผู้ทั้งผู้ประกอบการแล้วก็เจ้าในส่วนของรถที่เป็นรถส่วนบุคคลนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการส่งเสริมให้มีการบำรุงรักษารถอย่างเหมาะสมนะคะเพราะว่าถ้ารถของเรานะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะหรือว่าไส้กรองอากาศของเราดีเนี่ย
อืม
ก็จะไม่ส่งผลในเรื่องของควันดำนะคะอันนี้ก็จะมีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ อ่าเรียกว่าดีต่อผู้ใช้รถด้วยเพราะรถเราก็กลายเป็นรถที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ ใช
มีการต่รวจสอบอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
และดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ภาพรวมของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พอเราเริ่มรับลูกมาจากกรมการขนส่งแล้ว มีปัญหาเรื่องของควันดำมากน้อยขนาดไหนและลดลงบ้างไหมคะ
ก็ถ้าในส่วนของสำนักงานขนส่งจังหวัดเรานะคะเราก็จะมีการออกตรวจนะคะคือในส่วนของสำนักงานเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รถที่มาเข้าตรวจสภาพนะคะโดยเฉพาะรถตามพรบขนส่งเนี่ย
อืม
เราก็จะต้องมีการตรวจวัดควันดำด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถกรณีรถของรถตามพรบรถยนต์เนี่ยกรณีที่จะชำระภาษีเนี่ยเราจะเป็นทางตรอเนี่ยจะเป็นส่วนที่เขาจะดำเนินการที่จะตรวจนะคะก็ถือว่าจะต้องมีการตรวจในทุกๆปีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราก็จะมีมาตรการให้ผู้ตรวจการของเรานะคะออกไปตรวจ
ค่ะ
ทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราก็จะมีมีการตรวจทั้งไปตั้งจุดตรวจนะคะไปตั้งจุดตรวจก็ที่สำคัญคือเราก็จะต้องนำเครื่องมือเครื่องวัดควันดำเนี่ยออกตรวจด้วยนะคะแล้วก็หรือว่ามีการ
ค่ะ
ที่สถานีเดินรถนะคะสถานีขนส่งเนี่ยกรณีรถโดยสารสาธารณะเนี่ยเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจวัดควันดำด้วยนะคะแล้วก็มีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆอย่างเช่น หน่วยงานที่มีรถเยอะๆนะคะรถทางราชการอย่างเช่นพวกแขวงทางหลวงแขวงทางหลวงชนบทเนี่ย
ค่ะ
ก็จะขอความร่วมมือให้เราเนี่ยเพราะว่าบางครั้งของเขาเป็นรถขนาดใหญ่เนี่ยให้ทางขนส่งเนี่ยไปร่วมตรวจสอบในเรื่องของวัดควันดำที่หน่วยงานด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้ก็จริงๆแล้วเวลามีการประชุมของระดับจังหวัดทางท่านผู้ว่าก็ได้มีการมอบนโยบายในส่วนนี้นะคะซึ่งทางขนส่งเราก็จะดูแลในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการใช้ยานพาหนะนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็เราก็มีการดำเนินการอยู่เป็นประจำนะคะทั้งในส่วนของสำนักงานหรือว่ากรณีรถส่วนบุคคลก็ทางตรอก็มีการร่วมตรวจสอบกันด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ อยากจะให้ท่านขนส่งจังหวัดค่ะ ฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนน ให้มาตระหนักถึงความสำคัญในการตรวจสภาพรถไม่ให้เกิดควันดำ
ค่ะ
ส่งผลภาพรวมถึงสิ่งแวดล้อมฝากกันหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะก็ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะที่ใช้รถใช้ถนนนะคะทั้งในส่วนของตามพรบขนส่งนะคะซึ่งจะเป็นผู้ประกอบการเจ้าของรถนะคะก็อาจจะต้องดูแลตรวจสอบนะคะหรือว่าตามพรบรถยนต์นะคะรถกระบะนะคะวิธีการที่ง่ายๆที่สุดนะคะท่านก็ดูแลรถของท่านนะคะก็คือดูแลในเรื่องเครื่องยนต์นะคะหรือว่า ถ้ามีการได้ไปเข้าศูนย์ตรวจตรวจหรือว่าดูแลอยู่ประจำไม่ว่าจะเป็นไส้กรองต่างๆนะคะหรือว่าการใช้น้ำมันที่มีคุณภาพนะคะก็จะส่งผลในเรื่องของ ทำให้รถของเราเนี่ยก็คือ ไม่มีควันดำนะคะถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราก็ทุกคนช่วยกันดูแลในส่วนนี้นะคะหรือว่าในส่วนของในสำนักงานเนี่ยเราก็บางครั้งนอกจากในเรื่องของควันดำแล้วเนี่ยเราก็จะมีการทำให้สำนักงานเราเป็นสีเขียวนะคะลดการใช้กระดาษนะคะหรือว่าการประหยัดพลังงานนะคะใช้ในเรื่องของหลอดไฟประหยัดหรือว่าใช้ในเรื่องของไฟจากโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะถ้าทุกคนได้ร่วมกันนะคะไม่ไม่เฉพาะเฉพาะรถจากรถยนต์นะคะในส่วนเล็กๆน้อยๆในส่วนของทั้งสำนักงานของท่านแล้วก็ในในส่วนบ้านเรือนของท่านเนี่ยท่านก็สามารถที่จะร่วมกันที่จะช่วย ให้ให้เหมือนกับให้เรามีอากาศที่ดีนะคะในส่วนนี้นะคะค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ คือการที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมดีก็ต้องเริ่มต้นจากสองมือเรานี่แหละอยู่ที่ไหนก็สร้างสิ่งแวดล้อมที่นั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่
อยู่ที่ทำงานก็ลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นออกไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
อยู่ที่บ้านก็รู้จักคัดแยกขยะนะคะอยู่บนถนนก็ต้อง
ค่ะ ใช่ ก็
ลดควันดำ
ดูแลค่ะ ดูแลรถของเราอย่าให้มีควันดำก็นะคะ เริ่มจากรถของเรานะคะก็จะให้รถทุกๆคันในท้องถนนก็ไม่มีควันดำ
ค่ะ
แล้วก็ลดปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านขนส่งจังหวัดมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
พูดคุยกันต่อค่ะกับพี่สุวมานคงทองหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ถามกันก่อนว่าฝ่ายนี้เขาทำอะไรแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับมาตรการขจัดควันดำกันอย่างไร สวัสดีค่ะพี่นิ่มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ในกลุ่มวิชาการขนส่งนะคะสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ภารกิจหลักๆเลยของกลุ่มวิชาการก็คือการ ควบคุมกำกับดูแลผู้ประกอบการขนส่งรถโดยสารนะคะรถบรรทุกนะคะรถสาธารณะต่างๆนะคะรถส่วนบุคคลนะคะในการกำกับดูแลผู้ประกอบการขนส่งนะคะให้ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับนะคะแล้วก็ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การให้ความรู้นะคะแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายร่วมด้วยนะคะซึ่งในเรื่องของการตรวจวัดควันดำนะคะ ก็ตอบโจทย์รัฐบาลเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ
ค่ะ
ก็ นอกจากเราให้ความรู้กับผู้ประกอบการนะคะให้เขารู้ว่าต้องทำยังไงกับรถที่อยู่ในประกอบการขนส่งของเขานะคะให้รถมีสภาพความพร้อมแล้วก็ไม่มีควันดำนะคะเราก็ให้ความรู้แล้วนะคะเราก็ให้คำแนะนำเช่นว่าให้ใช้รถที่ มีเชื้อเพลิงที่ปล่อยมลพิษต่ำรถพลังงานไฟฟ้ารถไฮบริดเป็นต้นนะคะนอกจากนั้นถ้าอีกเรื่องหนึ่งก็ เลี่ยงไม่ได้คือการ บังคับใช้กฎหมายถ้ามีรถหรือผู้ประกอบการที่ไม่สามารถดำเนินการไปตาม ที่กฎหมายเงื่อนไขกำหนดไว้ในเรื่องของค่าของควันดำต่างๆนะคะเราก็ต้องมีมาตรการด้านการบังคับใช้กฎหมายร่วมร่วมควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ค่ะ อืมทีนี้ทราบว่าการตรวจวัดของเราจะมีทั้งในและนอกสถานที่เราแบ่งรายละเอียดตรงนี้กันยังไงคะพี่นิ่ม
ค่ะ ค่ะ ก็ ในภารกิจเราทำทั้งในและนอกสถานที่นะคะ ในส่วนของพูดถึงในสถานที่ก่อนนะคะในสถานที่ก็จะมีฝ่ายตรวจสภาพรถ ของสำนักงานขนส่งเรานะคะก็รถที่เอามาตรวจสภาพเพื่อดำเนินการทางทะเบียนซึ่งเน้นในเรื่องของรถตามพรบขนส่งนะคะเมื่อนำรถมาเข้าตรวจสภาพก็จะต้องมีการตรวจในเรื่องนี้ ควันดำไปด้วยนะคะสำหรับนอกสถานที่ก็คือเราก็มีการบูรณาการ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะ เช่น หน่วยงานที่มีรถ จำนวนมากแล้วก็บางทีการเคลื่อนย้ายที่จะมาตรวจที่สำนักงานขนส่งเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะคะซึ่งบางทีเป็นเครื่องจักรหนักขนาดใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะเช่นแขวงแขวงทางหลวงแขวงการทางต่างๆมีรถ ขนาดใหญ่ก็สามารถประสานขอความร่วมมือเราก็จะมีชุดเคลื่อนที่ในเรื่องของการตรวจวัดควันดำไปตรวจที่สถาน หน่วยงานนะคะให้ด้วยแม้แต่ บางทีก็เรื่องสถานประกอบการของเอกชนเราก็ไปให้ด้วยนะคะเราต้องไปตรวจ รถโดยสารนะคะว่าที่สถานที่เก็บซ่อมบำรุงรักษาเขาว่าเขามีการ ดูแลบำรุงรักษาในเรื่องเครื่องยนต์ของรถมีความพร้อมไม่ปล่อยมลพิษมาอย่างไร อันนี้ส่วนหนึ่งข้างนอกก็คือการตรวจ จุดตรวจ ตรวจการเพื่อการบังคับใช้กฎหมายนะคะเราก็มีการไปตั้งจุดตรวจ นะคะจุดตรวจร่วมกับ ตำรวจนะคะในแหล่งชุมชนหรือว่าเป็นทางหลวงทางหลวงท้องถิ่นหรือว่าทางหลวง แผ่นดินนะคะที่รถที่ใช้รถพรบขนส่งนะคะคือรถพ่วงรถบรรทุกรถโดยสารก็ไปตรวจโดยเราจะไปตรวจมีเครื่องไปตรวจถ้าเกิดว่าค่าควันดำเนี่ยอยู่ใน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะให้ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของรถไปแก้ไขปรับปรุงเครื่องรถให้ ปริมาณค่าควันดำลดลงนะคะใน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายมีการเปรียบเทียบปรับมีความผิดกรณีที่ใช้รถที่มี อุปกรณ์ส่วนควบที่ทำให้ก่อให้เกิดมลพิษได้นะคะแล้วก็มีการพ่นห้ามใช้ถ้าเกินสี่ สามสิบมิลลิกรัมขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปพ่นห้ามใช้รถ พ่นห้ามใช้รถเพราะว่าเราก็มีการเปรียบเทียบปรับถ้าเกิดว่าเขา แก้ไขถูกต้องแล้วเอารถมาเข้าตรวจที่สำนักงานเราเมื่อ ค่าควันดำปกติแล้วก็จะพ่นอาจจะลบ ไอ้ที่พ่นห้ามใช้ไว้นั้นออกก็สามารถใช้รถได้ตามปกติอันนี้ก็คือเป็นภารกิจที่ทางกลุ่มวิชาการดำเนินการนอกสถานที่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้วันนี้โบมาถึงพื้นที่ของสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วต้องขออนุญาตไปดูสถานการณ์การทำงานของฝ่ายตรวจสภาพรถกันหน่อยละกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่นิ่มเป็นอย่างสูงค่ะ
ได้ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วค่ะฝ่ายตรวจสภาพรถของสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ทราบมาว่าหัวหน้าฝ่ายตรวจสภาพรถของที่นี่ชื่อว่าพี่สมเกียรติจงเจริญค่ะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่สมเกียรติว่าแต่ละวันเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วดูแลเรื่องของมาตรการควันดำอย่างไรค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีคะ
ครับสวัส่ดีครับ
ตรงนี้เป็นฝ่ายตรวจสภาพรถใช่ไหมคะ
ครับครับครับใช่ครับ
ปกติเราตรวจอะไรกันบ้างคะสภาพรถเนี่ย
ครับ ขอขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับฝ่ายตรวจสภาพรถมีหน้าที่ตรวจสภาพรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกกฎหมายว่าด้วยรถยนต์นะครับการการตรวจนะครับก็มีเริ่มตั้งแต่จุดแรกนะครับเข้ามาก็จะเป็นจุดที่ตรวจวัด มลพิษจากรถยนต์นะครับอย่างเช่นวัดเสียงวัดเสียงวัดควันดำนะครับแล้วก็ตัดมาก็เป็น ทดสอบความเร็วของรถถัดไปตามลำดับก็เป็นทดสอบศูนย์ล้อทดสอบระบบห้ามล้อหรือทดสอบเบรกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่บ่อเป็นการทดสอบเครื่องล่างรถยนต์
อ่า
นะครับ ถัดไปก็ ทดสอบโคมไฟหน้าของรถนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับประมาณนี้นะครับโดยรวม
คือรถเข้ามาหนึ่งคันนี่เราตรวจหมดทุกอย่างใช่ไหมคะ
ตรวจหมดทุกอย่างครับ
อ่าแล้วเรื่องควันดำเราเจอเยอะไหมคะ
แล้ว ในกรณีที่ควันดำนะครับก็เจอเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็การตรวจวัดควันดำนะครับที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับใช้เครื่องวัดตรวจวัดด้วยระบบทึบแสงนะครับซึ่งค่าจะต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ แล้ว ถ้าเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ผ่านการตรวจแนะนำให้ไปปรับปรุงแก้ไข
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ถ้า ไม่เกินแต่ว่าก้ำกึ่งนะครับอย่างเช่นว่ายี่สิบกว่าอย่างเงี้ยครับซึ่งผ่านการตรวจแต่ว่า ให้คำแนะนำว่าต่อไปต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับ
อ่า
เพราะว่าอีกหน่อยก็จะจะดำนะครับสาเหตุของควันดำมาจากหลายอย่างนะครับแต่หลักๆก็คือ การใช้รถใช้เครื่องยนต์ที่ขาดการบำรุงดูแลรักษานะครับอย่างเช่นว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ตรงตามระยะเวลาที่กำหนด
ค่ะ
ไส้กรองอากาศไส้กรองน้ำมันดีเซล ชำรุดไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่า ระบบปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงหัวฉีด อุดตันนะครับหรือว่าชำรุดหรือว่าเครื่องยนต์ใช้มานานหลวมอะไรเงี้ยครับพวกลูกสูบพวกแหวนสูบจะหลวม
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเหตุให้ควันดำแล้วก็คุณภาพของน้ำมันก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะพวกนี้จะทำให้เกิดควันดำหมดนะครับ
ค่ะ
ก็ให้คำแนะนำไปนะครับว่าการแก้ไขพวกนี้ วิธีป้องกันการแก้ไขทำยังไงนะครับ
อ่า
ก็ให้คำแนะนำไปทุกคัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ถ้าไม่ผ่านก็กลับมาตรวจใหม่
ค่ะ
นะ ในในส่วนของ ก็ขอเรียนเจ้าของรถนะครับว่า ไอการตรวจวัดควันดำเนี่ยนอกนอกจากจะช่วยให้ท่าน ผ่านการตรวจลดมลพิษช่วยเหลือสังคมแล้วยังช่วยเหลือตัวท่านเองด้วยก็คือ จะทำให้ท่านเนี่ยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงในการใช้รถด้วยครับ
อืมถูกต้องค่ะ เพราะว่าควันดำที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์เนาะถ้าหากว่าสภาพรถของเราไม่สมบูรณ์
ครับผม การผมไม่ไม่สมบูรณ์ใช่ครับ
มันก็จะเปลืองน้ำมันเช่นเดียวกัน
สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงครับผม
เราแนะนำไปทุกๆคันเลยซึ่งทุกๆคันเราจะแนะนำภาพรวมหรือว่าเราจะดูให้ด้วยว่า
ครับ
เอ๊ะต้นเหตุมันน่าจะเกิดจากอะไรมากที่สุดอะคะพี่สมเกียรติ
เอ่อก็ก็ดูให้ทุกคันนะครับดูให้ทุกคัน
อืมโอเคค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่สมเกียรติสาธิตให้ดูหน่อยว่าเวลาเราตรวจควันดำเราใช้เครื่องมืออุปกรณ์อย่างไรค่ะ
ครับครับยินดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ ตรงไหนดี นี่เป็นรถบรรทุก แต่ละวันรถบรรทุกรถส่วนตัวแล้วก็รถโดยสารอะไรจะเยอะกว่ากันคะ
ก็รถส่วนตัวเยอะกว่าครับ
ในขั้นตอนของการยื่นเอกสารนี่คือยังไงคะ
ยื่นเอกสารก็คือเอาเอาข้อมูลของรถคันนี้ครับใส่เข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าการตรวจนี้ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับใส่เข้าไปเป็นหมายเลขนะครับหมายเลขคันไหนอย่างอย่างเช่นว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลวัดควันดำนะวัดศูนย์ล้อทดสอบเบรกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เลือกเลือกตัว วัดระดับเสียงก็เลือกเข้าไปแต่ละฟังก์ชันนะครับ อันนี้รถกำลังเข้ามาเพื่อตรวจวัด ค่าควันดำก่อนนะครับ
นี่คือจุดแรกก่อนใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้ขอขอเน้นเฉพาะควันดำก่อนนะครับควันดำกับเสียงดัง เรารอติดเครื่องยนต์แล้วก็เอาหัวพล็อปเสียบเข้าไปในท่อไอเสีย นะครับแล้วก็ทำการเหยียบคันเร่งตามวิธีการตรวจ ในขณะ
ดูว่าเสีย
ขณะที่ตรวจเนี่ยเจ้าของรถก็สามารถดูที่หน้าจอได้ว่าของเขาควันจะดำไม่ดำยังไงเสียงดังเท่าไหร่ครับ
ดูไปพร้อมกัน เสียงต้องดังไม่เกินเท่าไหร่คะ
เสียงดังต้องไม่เกินร้อยเดซิเบลเอ
กี่เดซิเบล ซึ่งคนที่เป็นคนเหยียบคันเร่งต้องเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นเจ้าของรถคะตอนที่ตรวจวัด เสียงอะ
จริงๆแล้ว เราใช้เจ้าหน้าที่ครับเพราะว่า รู้รู้จังหวะรู้วิธีใช้เครื่องมือนะครับ ถ้าค่าควันดำน้อยมากเขาก็ไม่อ่าน
ตัวท่อที่เราสอดเข้าไปนี่เขาเรียกว่าอะไรคะพี่สมเกียรติ
หัวพล็อปครับ หัวพล็อปหัวพล็อป
เราต้องใส่ไว้ประมาณกี่นาที
ใส่เสร็จปั๊บก็เครื่องก็จะบอกว่า
เร่ง
เครื่องก็จะบอกว่าให้เราเร่งเครื่องหรือให้เราปล่อยคันเร่งอะไรเงี้ยก็ทำตามจังหวะที่เครื่องบอกครับเนี่ยเขาบอกว่าผ่อนผ่อนผ่อนเครื่อง
อ๋อ ดูดูลูกศรเหรอคะ
ด้านด้านซ้ายครับด้านซ้ายผ่อนผ่อนเครื่องเราก็ยกคันเร่งไว้ครับ
อ๋อด้านซ้ายอ๋อให้ผ่อนเครื่องอ๋อ
พอเครื่องบอกว่าเร่งเครื่องเราก็เร่งอีกครับค่าก็จะขึ้นมา
รถยนต์ส่วนบุคคลน่ะเจ็ดปีใช่ไหมคะถึงจะต้องตรวจสภาพในการต่อทะเบียนรถบรรทุกใช้ระยะเวลาเหมือนกันไหม
ครับครับ รถบรรทุกเนี่ยก่อนต่อทะเบียนเนี่ยทุกปีครับ
อ๋อ
ถึงแม้จะเป็นรถใหม่จดทะเบียนปีแรกเลยครับใช่ครับ
ตั้งแต่ปีแรกที่ซื้อเลย
แต่รถส่วนบุคคลเนี่ยเจ็ดปี
แล้วรถรับจ้างโดยสารประจำทาง
ก็ก็เช่นเดียวกันนะครับรถที่จดทะเบียนตามกฎหมายขนส่งป้ายหนึ่งศูนย์สามศูนย์ เอ่อแปดศูนย์เจ็ดศูนย์อะไรพวกนี้ครับคือทุกปี ทุกปีก่อนต่อทะเบียนต้องผ่านการตรวจครับส่วนรถเล็กก็จะผ่านการตรวจจากสถานตรวจสภาพรถเอกชนกรณีเจ็ดปีรถยนต์ห้าปีรถมอเตอร์ไซค์
จากสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชไปดูกันต่อที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งพี่ๆตำรวจจราจรมีการเพิ่มมาตรการตรวจสอบ และบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด กับผู้ที่ใช้รถยนต์ที่มีลักษณะปล่อยมลพิษควันดำมาใช้บนท้องถนน รวมทั้งการออกคำสั่งห้ามใช้ยานพาหนะที่ก่อให้เกิดมลพิษเกินมาตรฐาน โดยจะต้องมีการรายงานผลการปฏิบัติงานกันทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีครับก็ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับตำรวจภูธรภาคแปดครับก็ได้มีมาตรการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับมลภาวะ ฝุ่นฝุ่นควันนะครับหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับโดยหนึ่ง หนึ่งในมาตรการก็คือการตรวจ ควันดำครับก็คือได้ออกมาตรการ ให้เพิ่มความเข้มข้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจรถนะครับที่มีลักษณะควันดำนะครับ รวมทั้งรวมทั้งถึงออกคำสั่งนะครับ ห้ามใช้รถชั่วคราวนะครับ ในกรณีที่มีค่าเกินเกณฑ์กำหนดนะครับโดยลักษณะที่พบนะครับหนึ่งก็จะเป็นนะครับรถที่มีสภาพเก่านะครับนะ แล้วส่วนที่สองก็คือจะเป็นรถที่มีการแต่งแต่งซิ่งนะครับหรือว่าการแก้ไข แก้ไขอุปกรณ์นะครับตัวตัวเครื่องตรวจควันดำนะครับเพิ่งได้รับการสนับสนุนมาจากกปทครับนะครับก่อนหน้านี้เราก็ได้ร่วมกับขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชในการบังคับใช้เรื่องการตรวจวัดควันดำอยู่ครับตรวจในในส่วนของรถบรรทุกครับรถขนส่ง รถขนส่งสาธารณะครับอย่างเช่นรถสองแถว รถรถเมล์ครับหรือว่ารถรถบรรทุกใหญ่ครับพื้นที่ในการตรวจก็ ทั้งอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเลยครับ หลักๆก็จะเป็นถนนสายหลักครับมาตรการเบื้องต้นครับก็จะแนะนำนะครับแนะนำให้ไปแก้ไขภายในสิบห้าวันนะครับเพื่อเพื่อว่าทำการว่ากล่าวนะครับแต่ว่าเมื่อหลังจากนี้สามเดือนครับ ก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังครับดำเนินการเสียค่าปรับแล้วก็ออกคำสั่งเด็ดขาดครับเรื่องเกี่ยวกับควันดำเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของการเผาไหม้ครับการเผาไหม้เราก็จะดูเรื่องเครื่องกรองอากาศครับหรือในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับให้มันตรวจเช็คตามระยะครับแล้วก็ในส่วนที่สองก็คือจะเป็นเรื่องของระบบไอเสียครับเรื่องท่อไอเสียนะครับไม่แก้ไขดัดแปลงนะครับหรือตัด ตัดส่วนหนึ่งส่วนใดออกนะครับเพื่อให้ครบ ระบบไอเสียครบทั้งระบบครับ
จริงๆแล้วจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับคือเครื่องตรวจวัดควันดำนี้ครับจะมีด้วยกันสองแบบนะครับก็คือแบบแรกก็คือแบบ ตรวจวัดควันดำแบบทึบแสงกับแบบกระดาษกรอง แบบทึบแสงนี้ค่าจะต้องค่าควันดำจะต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบบกระดาษกรองจะต้องไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่เราได้มาตัวนี้คือเครื่องตรวจวัดควันดำแบบทึบแสงนะครับจะมีอุปกรณ์ด้วยกันหลักๆอยู่ที่สาม สามตัวนะครับคือตัวนี้จะเป็นตัวอ่านค่าของควันดำของรถนะครับ ตัวนี้ก็คือจะใช้สวมที่ปลายท่อ ท่อรถนะครับและเครื่องนี้ก็คือเป็นเครื่องปริ้นเครื่องปริ้นที่อ่านค่า อ่านะครับ ขั้นตอนนะครับก็คือครั้งแรกเนี้ยการตรวจวัดควันดำนี้ รถจะต้องไม่มีภาระก็คือเราจะต้องไล่ควันดำทิ้งก่อนสองครั้งนะครับหลังจากนั้นก็นำ เครื่องตรวจวัดตัวนี้ไปสวมที่ปลายท่อรถยนต์นะครับแล้วก็ ทำการไล่เขม่า สองครั้งค่าสองครั้งเฉลี่ยนี้จะต้องไม่เกินแตกต่างกันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่รวมหลักๆแล้วจะต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โดยทั่วไปนะครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อวิศวะออกแบบมาอย่างดีเลย ท่อสี่ชุดครบหมด กรองแก๊สครบ แต่พยายามแนะนำพวกกระบะแต่งซิ่งทั้งหลายไปแก้ไขด้วยนะครับถ้าขวากระบะท้ายคุณดำนี่คุณเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีโอกาสนะครับ ไปไปอย่าไปตัดออกอย่าไปเพิ่มเติมท่อ เขาออกแบบมาอย่างดีแล้ว แล้วก็ฝากถึงผู้ใช้รถทั่วไปนะครับ มันดูแลรักษา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลากำหนดกรองอากาศ ก็เหมือนร่างกายคนเราแหละครับถ้าระบบขับถ่ายไม่ดีมันก็ ออกมาไม่ดี รักโลกก็มันตรวจตามระยะเวลาครับผม ครับ
ก็จริงอย่างที่ท่านรองสารวัตรบอกนะคะ ถ้าระบบขับถ่ายของเราไม่ดี แสดงว่าเรามีปัญหาด้านสุขภาพ รถก็เช่นเดียวกันค่ะ หากมีมลพิษควันดำออกมาจากรถ ก็จะทำลายทั้งรถ ทั้งสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงทำลายสุขภาพของผู้คนอีกด้วย ฉะนั้นต้องคอยสังเกตรถของท่านด้วยนะคะ ว่าเริ่มมีคราบเขม่าวควันดำบริเวณท้ายรถหรือไม่ โดยเฉพาะรถที่ใช้งานหนัก ใช้งานมานาน และรถแต่งซิ่งหรืออาจจะลองเร่งเครื่องดูที่บ้านก็ได้นะคะ ว่ามีควันดำออกมาหรือเปล่า ส่วนขั้นตอนของการป้องกันและแก้ไขปัญหาควันดำก็มีหลายวิธีค่ะ ทั้งการทำความสะอาด และเปลี่ยนเครื่องกรองอากาศ เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเครื่อง ปรับตั้งปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ตรวจเช็ค และปรับตั้งระบบหัวฉีด ที่สำคัญคือการตรวจเช็ค และซ่อมเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และเลือกใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพ เป็นพลังงานสะอาด เช่นน้ำมันไบโอดีเซล บี สิบ และ บี ยี่สิบ หรือถ้าให้ชัวร์ก็ติดตั้งเครื่องจับเขม่าวควันดำหรือเครื่องฟอกไอเสียไปเลยค่ะ เพราะถือเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยลดควันดำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหากต้องการเลือกซื้อรถคันใหม่ ลองพิจารณายานยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี ดูนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ทุกสิ่งที่บอกมาถือเป็นการลงทุน แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเป็นการลงทุนที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ในการร่วมกันมีจิตสำนึกที่จะรับผิดชอบดูแลสิ่งแวดล้อม ไปพร้อมกับการลดมลพิษ เพื่อป้องกันสุขภาพของคนที่ร่วมถนน และอาศัยอยู่ใกล้ๆในทุกเส้นทางที่คุณสัญจร รายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อม ขอสนับสนุนการลด และขจัดควันดำบนท้องถนน เพื่อให้ทุกเส้นทางเป็นการจราจรที่สะอาด สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนะคะ สวัสดีค่ะ